ง สองร้อยห้าสิบสอง จึงจะเป็นความอิสระที่หลุดพ้นถ่องแท้แน่แท้ เราก็แน่ใจเราได้ว่าจิตเราหลุดพ้นแล้วแน่แท้ชนิดที่มีความตั้งมั่นแข็งแรงทั้งในอดีตทั้งปัจจุบันที่ควบแน่นมากสะสมลงเป็นแกนความแนบแน่นแน่วแน่อัปปนาพยัปปนาเจตโสอภินิโรปนาแข็งแรงมั่นคงเกินพอที่จะรับมือกับอนาคตที่จะเดินทางมาถึงได้อย่างมั่นใจยิ่งยิ่งว่าเรายังคงมีจิตหลุดพ้นหรืออยู่เหนือโลกิยะนั้นๆได้เด็ดขาดแล้วทีเดียวชนิดที่ประพฤติอาเสวนาภาวนาพหุลีกัมมัง เราก็ได้ประพฤติย้ำซ้ำสะสมลงเป็นอดีตสามสิบหกมั่นคงยิ่งทั้งเวทนาสามกาละคือทั้งกาละปัจจุบันสามสิบหกทั้งกาละอดีตสามสิบหกซึ่งแข็งแรงมั่นคงอย่างมั่นใจว่าแม้ภาวะกาละอนาคตสามสิบหกที่จะเดินทางมาถึงเราเมื่อใดเราก็ยังแข็งแรงบริบูรณ์ความเป็นร้อยแปดเวทนาอย่างจบสมบูรณ์กันเลย เพราะเราได้ปฏิบัติเวทนาร้อยแปดจนมีผลบรรลุแล้วจริงกระทั่งมีความหลุดพ้นอยู่เหนือโลกิยะนั้นได้จริงเป็นอิสระเด็ดขาดไม่ตกเป็นทาสโลกิยะนั้นอย่างสัมผัสตัวเหตุ คือโลกธรรมที่เราเคยตกเป็นทาสมาก่อนอยู่ตรงๆเราก็หลุดพ้นอยู่เหนืออย่างเด็ดขาดแท้จริงยืนยันอยู่ทนโทษ ชนี้แลคือความอิสระหรือหลุดพ้นวิมุตติอยู่เหนืออุตระที่ยืนยันความจริงมีเหตุแห่งทุกข์นั้นๆสัมผัสอยู่หลัดหลัดทนโทษเราก็หลุดพ้นอยู่เหนือโลกิยะนั้นจริงๆจึงชื่อว่าเป็นอิสระหมดจากความเป็นทาสสิ่งนั้นไม่เป็นทาสอำนาจของสังคมนั้นไม่เป็นทาสอำนาจของกระแสโลกนั้นๆเด็ดขาด พ้นโลกโลกีแท้จริง สองร้อยห้าสิบสาม พระเจ้าจึงเป็นผู้โดดเดี่ยวสุดๆ ไม่ใช่อิสระ แต่ความจริงยิ่งใหญ่หรือพระเจ้านั้นอยู่ลึกอยู่ลับสุดๆ ไม่มีสัมผัสใดกับอะไรในโลกในมนุษยโลกเลย มนุษยโลกใดก็สัมผัสพระเจ้าไม่ได้ มีแต่สมมุติว่ามีพระบุตร ตัวแทนที่เป็นมนุษย์คนหนึ่งคนเดียวเท่านั้นอีกด้วย เท่านั้นนะ มีสองคนก็ไม่ได้ เพราะพระเจ้าโดดเดี่ยว หนึ่งเดียว มีแต่ตนจริงๆ สัญญายะนิจจานินั่นเอง แม้แต่พระบุตรเมื่อได้ร่างมนุษย์ก็หมดสิทธิสัมผัสพระเจ้าด้วยทวารห้า พระบุตรมีหน้าที่นำความจริงของพระเจ้ามาประกาศแก่มนุษย์เท่านั้น พระบุตรเมื่อได้ร่างเป็นมนุษย์มีทวารห้าภายนอกแล้ว ก็ไม่มีสิทธิสัมผัสพระเจ้าด้วยทวารห้าเลย กรอบจำกัดกันมิถึงขนาดนั้น ซึ่งไม่เป็นสาธารณะเลย ไม่อิสระสมบูรณ์เลย เห็นไหมว่ามันไม่เป็นสากลเลย ผู้รู้คำสอนพระเจ้านี้ที่แท้เป็นคำสั่งจากพระเจ้า Command เสียด้วยซ้ำ มีได้คนเดียวเท่านั้นด้วย คนอื่นรู้ไม่ได้ คนใดๆจะเรียนรู้คำสอนที่เป็นคำสั่งนี้ของพระเจ้าได้มากเท่าใด ก็เป็นพระบุตรตัวจริงไม่ได้ เพราะพระบุตรตัวจริงก็มีคนเดียวโดเด จะมีความเป็นพระบุตรสองคนก็ไม่ได้ จึงเป็นเรื่องจำกัดความแคบอยู่อย่างยิ่ง ซึ่งเป็นส่วนตัวอยู่แต่ผู้เดียวจัดหนักมาก ยังมีความเป็นตัวตนเหลืออยู่จริงแท้ ในโลกมนุษย์จึงมีแต่พระบุตรหนึ่งเดียวแค่นั้นที่มีสิทธิ์เป็นพระบุตรถ่ายทอดคำสอนของพระเจ้าได้ หนึ่งเดียวเท่านี้เท่านั้นมาสั่งมนุษย์มาบอกมนุษย์ คนอื่นจึงเป็นลูกพระเจ้าไม่ได้ เพราะลูกก็จำกัดแค่พระบุตร และสั่งเด็ดขาดอีกว่าต้องเชื่อพระบุตรองค์เดียวเท่านั้นอีกแหละ และพระบุตรก็มีได้แค่คนเดียว พระเจ้าก็ต้องเป็นพระเจ้าองค์เดียวอีกด้วย อะไรก็หนึ่งเดียวจำกัดความเป็นหนึ่งเดียวโดดเดี่ยว คับแคบยิ่งยิ่งสุดๆ ความโดดเดี่ยวตามนัยยะนี้จึงแตกต่างจากความเป็นอิสระที่อยู่เหนือความเป็นโลกีนั้นสำคัญมาก สองร้อยห้าสิบสี่ อิสระไม่ใช่ความขาดสิ้น เด็ดไปจากสรรพสิ่ง ความอิสระสมบูรณ์แบบนั้นไม่ใช่ความโดดเดี่ยว และไม่ใช่ภาวะที่ขาดจากกัน จนไม่มีรอยภาวะที่เหลือแม้เงา หรือแม้แต่อรูป หรือแตกออกไปจากกัน เด็ดให้หลุดขาดจากกัน และทิ้งพรากหนีห่างไกลไปจากสรรพสิ่งทุกสรรพสิ่งชนิดที่หาร่องรอยสัมผัสกันไม่ได้อย่างยั่งยืนชัดเจนเลยด้วย จนกลายเป็นลึกลับ คือทั้งลึก ทั้งลับไม่กระจ่างแจ้ง พระเจ้า God ของเทวนิยมนั้นโดดเดี่ยวมากมากมากจริงๆ และไม่มีความอิสระแท้จริงด้วย ภาษาจึงเป็นธรรมะสอง คือเทวะเต็มตัวอยู่นั่นเอง เพราะไม่สามารถเป็นธรรมะหนึ่งในตนเอง แสดงตนกับผู้อื่นได้ นั่นคือยังทำตนเองเป็นอเทวะ คือทำความเป็นหนึ่ง หรือธรรมะหนึ่ง และที่สุดศูนย์ให้แก่ตนเองไม่เป็น ยังทำไม่ได้ ยังไม่มีวิธี เพราะปรมัตถะหรือความจริงยิ่งใหญ่นั้น มนุษย์เท่านั้นที่จะค้นหาพบความจริงนี้ได้ สัตว์อื่นใดยังไม่นึกไม่คิดกันหรอก จึงมีมนุษย์เท่านั้นที่จะได้สัมผัสความจริงยิ่งใหญ่กันได้ สัตว์อื่นใดในโลกไม่มีสิทธิ์ได้สัมผัสแน่ แม้แต่มนุษย์ที่ศึกษา ทว่ายังมิจฉาทิฏฐิอยู่ ก็ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะได้สัมผัสความจริงที่ยิ่งใหญ่ ปรมัตถสัจจะนี้สำหรับเทวนิยมทำลึกลับสงวนสิทธิ์ไว้ที่พระเจ้า และมีแค่พระบุตรองค์เดียวแค่นั้นคือ ลูกที่พอจะเชื่อมต่อกันอยู่ คนอื่นไม่มีสิทธิ์เป็นลูกที่มี ดี เอ็น เอ เดียวกัน นี่คือความขาดตอนที่ไม่เชื่อมเชื้อแท้ของศาสนา หรือของศาสตระแท้จริง พอชัดเจนในนัยยะสำคัญที่กล่าวนี้ได้ไหมสองร้อยห้าสิบห้า พระเจ้าหรือปรมาตมัน มนุษย์ต้องสัมผัสได้ ขออภัยจริงๆนะ ที่เรากำลังสาธยายกันอยู่นี้คือ การศึกษาเป็นเรื่องของวิชาการ ไม่ใช่เรื่องพูดนินทาว่าร้าย ข่มเบ่ง หรือยกตนข่มท่าน ดูถูกดูแคลนอะไรกันเลยเป็นอันขาด เรากำลังอธิบายความเป็นปรมาตมัน บรมอัตตา นั่นคือปรมาตมัน ปรมะ บวก อัตตา อาตมัน ที่เป็นอัตตายิ่งใหญ่หมายถึงพระเจ้าในศาสนาเทวนิยมนั้นลึกลับมากจริงๆดังที่กล่าวมาแล้ว พระเจ้าจึงไม่ยอมให้สัมผัสตัวตนจริง จึงไม่มีใครสามารถรู้จักรู้แจ้งรู้จริงความจริงนั้นได้เลย ไม่ว่าจะเป็นความจริงที่เป็นสมมุติสัจจะหรือปรมัตถสัจจะ ซึ่งเป็นสัจจะสองหรือธรรมะสองที่ต้องศึกษาจริงๆ ธรรมะสองในความเป็นพระเจ้าหรือปรมาตมันของพระเจ้าจึงเดาเอา ใช้ตรรกะ ตรรกะเอา ใช้จินตนาการ และรู้จักกันอย่างคลุมเครือมาตลอดกาล ไม่เปิดเผยกระจ่าง สัมผัสไม่ได้อยู่เป็นปัจจุบันนี้ ร่วมกันทนโทษ ร่วมกันรู้ ร่วมกันเห็น สัมผัสรูป สัมผัสกายกันอยู่ตรงๆ จึงเป็นความขาดตอน หรือขาดจากทุกสิ่งทุกอย่างในมหาเอกภพ หรือมหาจักรวาลใดๆไปอย่างแท้จริง อิสระนั้นจะต้องมีธรรมะสองยืนยันความเป็นอิสระ หรือความหลุดพ้นจากกันและกันอยู่ตรงๆ อย่างมีภาวะสอง ให้เห็นให้รู้ได้ว่าขาดจากกัน ขาดไปจากการเป็นคู่ หรือแยกคู่ไปเป็นธรรมะหนึ่ง ก็รู้ชัดเจน จนกระทั่งทำให้เป็นศูนย์ไม่มีภาวะเลยก็ทำได้ และรู้แจ้งชัดๆ สัมผัสได้ ซึ่งต้องมีธรรมะสองเปรียบเทียบกันอยู่เสมอ ลักษณะสองคือเทวะนี้จึงเป็นสุดยอดแห่งการศึกษา อันเป็นสัจจะสองอย่างหรือเป็นธรรมะสอง ที่คือกายนี่เองของการศึกษาในธรรมนิยามห้า ซึ่งเป็นยอดสุดสำคัญยิ่งยวดที่จะต้องศึกษาทั้งพยัญชนะที่เป็นเทวะ ที่จะต้องศึกษาทั้งความเป็นสภาวะที่เป็นเทวะ อย่าให้สับสนเป็นอันขาด เมื่อเราจะกำหนดหมายลงไปที่ธรรมะใด การศึกษาที่ไม่ชัดเจนเป็นลำดับ ธรรมะหนึ่ง ธรรมะสอง ธรรมะสาม ธรรมะสี่ ธรรมะห้า ไปยานใหญ่ แล้วปรุงแต่งกัน เริ่มตั้งแต่ธรรมะสอง สังเคราะห์สังขารกันเป็นสามเส้า ซึ่งเมื่อเป็นสามเส้า ก็จะมีธรรมะสองกับประธานหนึ่ง รวมเป็นสาม ish หรือ nucleus ที่มีจิตนิยามเป็นประธานเสมอ คือส่วน I และมี S กับ H คือบวกกับลบ นั่นคือจิตนิยามสามเส้าจะสามารถเรียนรู้ได้ และมีการเจริญขยายเป็นธรรมะสี่ เป็นธรรมะห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หรือสิบ ชนิดหมุนรอบเชิงซ้อนไล่เรียงกันเจริญขึ้นเจริญขึ้นเป็นลำดับ เป็นยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ไปยานใหญ่ สละสลวยสนิทเนียนอย่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก สองร้อยห้าสิบหก พระเจ้ากับพระบุตรของเทวนิยมก็ถูกตัดตอน เพราะเทวนิยมนั้นสงวนสิทธิความรู้และความจริงไว้เฉพาะพระเจ้า แล้วตัดตอนความเป็นวิญญาณตัวตนของพระเจ้าไว้เฉพาะสุดๆ ลึกลับที่สุดแห่งที่สุด แล้วยกพระเจ้าไว้ว่ามีความรู้และความจริงอยู่เต็มองค์ผู้เดียว มนุษย์คนใดจะมีความรู้ความจริงเองเก่งเองไม่ได้ มนุษย์ทำเอาเองหรือมีกรรมเองไม่ได้ ทุกอย่างอยู่ในบัญชาหรือการบงการของพระเจ้าทั้งสิ้น เทวนิยมไม่เชื่อกรรมสี่ นั่นคือไม่เชื่อกรรม ไม่เชื่อวิบาก วิบากคือผลของกรรม ไม่เชื่อว่ากรรมเป็นของตน เชื่อว่าทุกอย่างเป็นของพระเจ้าหมดสิ้น แม้แต่กรรมก็ตาม ไม่เชื่อความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า นี่คือไม่เชื่อกรรมสี่ เพราะเทวนิยมเชื่อว่าพระพุทธเจ้าเป็นคนเท่านั้น เป็นมนุษย์เท่านั้น ไม่ใช่พระเจ้า แม้แต่พระบุตรยังคลุมเครือมากว่าเป็นคนหรือเปล่า เกิดตามธรรมชาติของสัตว์โลกหรือไม่ มีแต่แม่บ้าง จะมีพ่อก็ไม่ชัดเจน หรือคนเกิดจากซี่โครงซี่ที่เจ็ดก็ไม่สามารถรู้แจ้งชัดว่าเจ็ดคืออะไร เพราะไม่สามารถรู้จักรู้แจ้งรู้จริงได้จริงในลำดับของธรรมะหนึ่ง ธรรมะสอง ธรรมะสาม และสภาพหมุนวนของธรรมะสามเส้า ที่เป็นสาม เป็นหก เป็นเก้า แล้วเป็นสิบ หรือเป็นศูนย์ อย่างมีสภาพหมุนรอบเชิงซ้อน คัมภีราวภาโส หรือปฏินิสักขะทั้งหลาย ที่มี